ใครเห็นก็ต้องเขิน ลั่น ลั่นชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอ คลั่งรถซิ่ง หนึ่งร้อย ล้าน แอฟ ทักษอร รวยอู้ฟู่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดีกว่าตอนแต่ง อาจจะเป็นสาวหวานๆ แต่ใครจะเชื่อว่า แอฟ ทักษอรขับรถเร็ว โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปรายการที่แอฟ ทักษอรเป็นพิธีกร บอกว่าเคยเจอมากับตัว สาวแอฟ ทักษอรขับรถเร็วมาก มีทะลุ สองร้อย แถมไม่ใช่แค่ทางตรง เพราะยังขับแซงได้อย่างชำนาญชนิดที่ว่าคนขับตามแทบไม่เห็นฝุ่น ซึ่งในคลิปรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ทีมงานและพิธีกรร่วมอย่างแพทณปภาและปุ้ยพิมลวรรณ พากันแซวแอฟ ทักษอรว่าเป็นคนเรียบร้อยมาก เปิดคลังรถหรูแอฟ ทักษอร หลังโดนแฉซิ่งปอร์เช่ เร็วแรงทะลุ สองร้อย แถมแซงไม่ยั้ง แต่ในคอมเมนต์มีชาวเน็ตเข้ามาเมาสาวแอฟว่า เห็นเรียบร้อยแบบนี้แต่ตัวจริง แอฟ ทักษอรขับรถเร็วมาก ชาวเน็ตบอกเคยเจอแอฟ ทักษอรขับรถปอร์เช่บนถนน ตอนนั้นตัวเองก็ขับเร็วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว แต่แอฟ ทักษอรยังแซงไปแบบไม่เห็นฝุ่น ซึ่งคาดว่าความเร็วน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เลยทีเดียว วันนี้ทางทีมงานเลยจะพาไปดูไลฟ์สไตล์ของสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำให้โซเชียลเป็นที่ฮือฮากันอย่างมาก โดยการอวดลูกชายตัวล่าสุด คือรถสปอร์ตหรูคันงาม ราคา ยี่สิบสาม ล้าน ซึ่งเธอได้บอกว่าเป็นคนชอบรถสปอร์ตมาก และเริ่มขับรถตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี โดยมีคุณพ่อเป็นคนสอนให้ และตั้งแต่นั้นมาสาวแอฟก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตหรูไปด้วย นอกจากนั้นเธอยังเป็นแฟนคลับพอร์ชที่ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากคุณพ่อ คุณอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ เป็นสถาปนิกระดับต้นๆของเมืองไทย เจ้าของบริษัทออกแบบ ซึ่งคุณพ่อเองก็เป็นผู้ที่ได้สัมผัสพอร์ชมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว โดยสาวแอฟได้สัมผัสพอร์ช เคแมน เก้าแปดเจ็ด เป็นคันแรก ได้เปิดเผยถึงการตัดสินใจรถรุ่นนี้ว่า เป็นรถขนาดไม่ใหญ่ เครื่องไม่แรงมาก ผู้หญิงอย่างเราน่าจะเอาอยู่ และได้ยินกิตติศัพท์ว่าเป็นรถที่ใช้ดี ไม่จุกจิกขับไปทำงานทุกวันได้ แถมยังชื่นชอบส่วนท้ายรถที่ได้รับการออกแบบอย่างสวยงาม พร้อมกับตั้งชื่อว่าน้องกะทิอีกด้วย นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่ยังสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตา อย่างแอฟ ทักษอร คุณแม่ของน้องปีใหม่ โดยเราจะเห็นไลฟ์สไตล์ของแม่แอฟ ที่เป็นสาวสวยเรียบร้อยพูดน้อย และเขินทุกครั้งที่เจอศิลปินในดวงใจ หรือดาราหนุ่มรุ่นน้องงานดี อย่างล่าสุดแม่แอฟร่วมงานกับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ อัศรัตนกุล โดยแม่แอฟก็มีท่าทางเขินหนักมากตลอดการสัมภาษณ์ และได้ขอเซลฟี่กับหนุ่มบิวกิ้นด้วย โดยแม่แอฟได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักลงอินสตาแกรม พร้อมข้อความระบุว่าชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอ